คือปกติแล้วเนี่ยนะฮะเราก็ต้องเห็นอ่ะรุ่นเจ้าสัวบุญชัยนะฮะอย่างอย่าง
อืม
รุ่นเอาอย่างแฟนหม่อมราชวงศ์แฟนของคุณออร์แกนเงี้ยคือรุ่นใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็เรียกว่า
ครับ อืม
ก็
ก็ซื้อให้อะไรอย่างงี้ให้กั้บภรรยาของตัวเองให้กับแฟน
ก็ซื้อให้ได นะครับ ใช่ทำธุรกิจมาอะไรมาก็มีมีเงินมีทองก็แหละ
ครับ อืม
แต่นานๆทีเนี่ยนะฮะจะเห็นเด็กวัยรุ่นอายุไม่เท่าไหร่เนี่ยซื้อเช่นรถยนต์ให้กับแฟน
อืม
ล่าสุดนี่ซื้อบ้าน
ครับ
ให้กับแฟน
โอ้โหน่าอิจฉาจริง
และจริงๆแล้วแฟนเนี่ยก็มีเงินอยู่แล้วด้วยนะฮะนั่นก็คือคุณฟลุ๊คจิระครับ
ใช่ ครับ
กับแฟนสาวอย่างน้องแอปเปิลสีเสงียนนั่นเองเดี๋ยวเราไปฟังนี้ดูก่อนเพราะว่าผมอยู่กับบุคคลที่รู้จักคู่นี้
ครับ <laughs> ครับ
พอสมควร
ครับ
เดี๋ยวคุณจะมาเล่าให้ฟังใช่ไหมฮะ
ใช่เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกัน
ครับ
นะครับ
อ่ะพ่อบุญทุ่มใจป๋าอีกแล้วอายุก็ยังไม่เท่าไหร่สำหรับฟลุ๊คจิระนะครับแฟนหนุ่มของน้องแอปเปิลสีเสงียนครับที่มีข่าวออกมาเป็นละรอกนะครับบอกว่ามักจะซื้อของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับแฟนสาวก่อนหน้านี้เป็นรถถัดมาก็เป็นโทรศัพท์นะครับล่าสุดเจ้าตัวควักเงินก้อนมโหฬารซื้อบ้านให้กับฝั่งครอบครัวแอปเปิลอีกด้วยนะฮะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยไม่คิดจะซื้อให้เป็นเรือนหอแล้วครับแค่อยากจะซื้อให้เฉยๆนะฮะแล้วก็อุบราคา อ่ะเดี๋ยวไปฟังดูดีกว่าฮะ
ก่อนทุกวันนี้ที่เป็นอยู่คือเขามีคอนโดอยู่ แต่อยู่คอนโดแล้วมัน ตอนแรกอยู่คนเดียวตอนหลังมีน้องสาวมาจากที่ลาวด้วยมาเรียนด้วยอย่างเงี้ยมันก็เริ่มคับแคบผมก็ว่าต่อไปก็ต้องขยับเป็นเป็นบ้านละ ก็คิดว่ามีบ้านหลังหนึ่งที่ไม่ได้พื้นที่ใหญ่มาก ให้เขาอยู่แบบเป็นสบายๆอ่ะน่าจะน่าจะดีกว่าก็ซื้อด้วยกันแหมก็ช่วยกันออกนิดหน่อยคือคือต้องต้องบอกว่าเราตอนนี้เราหาเงินเราก็ มีบัญชีหนึ่งที่ว่าบางทีเราเอามาใส่บัญชีนี้เลย หาเงินมาก็เอามาเข้าบัญชีนี้เลยคือหาด้วยกันใช้ด้วยกันอย่างเงี้ยครับเรียบร้อยแล้วโอนเรียบร้อยแล้ว แถวที่เดียวกับที่เขาอยู่พัฒนาการไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเรือนหอก็คือก็คงถ้าเป็นเรือนหอก็คงเป็นบ้านเรา ที่เราอยู่ปัจจุบันทุกวันนี้เพราะว่าคุณพ่อก็ ทางครอบครัวเนี่ย มีบ้านบ้านมีพื้นที่อยู่ก็ขยายไปอีกซื้อข้างบ้านไปอีกอย่างเงี้ย เหมือนแบบขยายอาณาจักรอะไรเงี้ยพ่อผมวาดฝันมาก ขยายอาณาจักรตรงนี้เป็นบ้านของพี่เกดพี่สาวนี่บ้านเตรียมนะนี่บ้านฟุกนะอะไรเงี้ยตามสไตล์ของคุณพ่อไม่ไม่ไม่ถึงสิบล้านหรอกครับมันเป็นบ้านไม่ไม่ใหญ่ไม่โตน่าจะต้องตกแต่งเพราะว่าบ้านมาเปล่าๆเลยไม่ไม่มีข้างในเลยก็ตกแต่งก็น่าจะประมาณสามเดือน ก็ <coughs> คุยกับทางเจสสิก้าอยู่ว่าถ้าเป็นไปได้อยากจะเปิดตัวที่เมืองไทยเหมือนกันคือเอาเขาบินมาทีเนี้ยมาเปิดตัวที่เมืองไทยอะไรเงี้ยก็ความเป็นได้สูงนะครับก็เขาเขาเขาก็ตกลงว่าจะมาแต่ก็มันมี commit อะไรหลายอย่างเรื่องธุรกิจที่มันยังไม่ลงตัวครับตอนนี้ที่แน่นอนก็คือว่าเราเปิดขายแล้วนะครับคอลเลกชันแรกก็ที่ Infinite Gallery แล้วก็ที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ Eyewear ที่สยามสแควร์วัน มีทั้ง
อืมนะครับคู่นี้เขาคบกันมานานมากแล้ว
ไหนลองเล่าสิเอาแบบ
นะครับเอาแบบ brief ๆเนาะ
brief อะเอาแบบอืม
เขาก็คบกันมานานแล้วหลายหลายปีมากๆแล้วก็แบบหลายๆครั้งเห็นว่าเออทะเลาะกันอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่า ครับ เออ
ตอนนี้ผมเมื่อวานเพิ่ง
ไอเรื่องนี้ไม่ต้องเล่าก็ได้เอาเรื่อง
ไม่ผมเพิ่งเจอเขาบอกว่าพี่รีบแต่งกันเถอะ
อ๋อเหรอ
นะครับเพราะคบกันมานานแล้วมากแล้วแล้วก็เป็นคู่ที่น่ารักมากก็มีการทำขายแว่นด้วยกันอะไรอย่างงี้
คือค่ะคือทำธุรกิจ
ใช่ทำธุรกิจร่วมกันไปช่วยกันอะไรอย่างงี้
ไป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 ซื้อแบรนด์จากต่างประเทศมา
ไม่คือเขามีของเขาอยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้จะมาร่วมมือกันกับเจสสิก้าก็คือจะนำแบรนด์ของเจสสิก้าเนี่ยมาขายในช็อปของเขาด้วย
เอาเป็นแบรนด์ตัวเองเลย อ่า อ๋อโอเค
นะครับ ก็ก็
อ๋อ Infinite Gallery นี่ของของ
ใช่ของเขาของเขาของของพี่ฟลุ๊ก
จริงว่า อ้าวผมซื้อมาไอไอแว่นหัวกลับผมสีแดงเห็นป่ะ
ใช่ อ๋อเหรออ่าเห็นเห็นเห็น
อันนั้นก็จาก Infinite Gallery แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เป็นเหมือนมีคิ้วอีกอันหนึ่งอ่ะ
ครับ อ่าอ่าเห็นเห็นเห็นอยู่
เอออันนั้นก็ก็ซื้อจาก Infinite Gallery
อืม นะครับก็เป็นร้านของเขา
งั้นวันหลังลดให้หน่อยนะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแอบแอบไลน์บอกเขาไว้
ไม่ต้องแอบละลายไปเลยตอนเนี้ย
ตอนนี้เลยครับได้ครับได้เดี๋ยวผมหยิบโทรศัพท์ก่อน
เออ นะงั้นเดี๋ยวเราชุบระหว่างเขาไลน์นะฮะเดี๋ยวเราไป Inside Asia ครับ
ครับผมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ
ฮะ